2 1 action
วันนี้เราจะมาทำพี่ขี้ตกของพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อเหม็นมากเลยค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนดูนะคะ แต่กากะแลพ่อมันเหม็นนะคะ ไม่อยากให้ดูเลยค่ะ เพราะว่ากากะแลมันเหม็นเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้รายการอะไรคะ รายการ
รายการขี้ตดชมพู่นะคะ
อะไร ต้อนรับเข้าสู่รายการหน่อยอะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการช่องขี้ตดของแม่นะคะ
อ๋อ ชื่อช่องอะไรนะ
ช่องขี้ตดของแม่ค่ะ
เอวาอะไรนะ
แล้วเนี่ย แล้วเอวานะคะ จะถอนฟันนะคะ เพราะว่าพ่อน่ะ ฟันเกลือนเหลือมากเลยค่ะสกปรกมากเลยนะคะห้ามไปใกล้เลยนะคะ และทีนี้นะคะ แม่เนี่ยค่ะ รองเท้าพ่อเนี่ยสกปรกมากเลยเท้าก็สกปรกนะคะ
โอ้โหอะไรจะเลวร้ายขนาดนั้นเอวาใส่ร้ายพ่อหรือเปล่า
ใส่ลายที่ไหนคะลายเล่นค่ะ
อ๋อ เป็นรายการล้อเล่น
จริงแล้วเล่น
ใช่ไหม
รถเล่นจริงๆนะ
bye bye รายการหน่อย bye bye จะลาแล้ว
คือ คิ้วคนพ่อ คิ้วคนพ่อนะคะ มันเหม็นมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บขี้ตดนะคะบ๊ายบาย